สวัสดีค่ะ วันนี้ออดี้อยู่ที่คอนโดตากอากาศติดทะเลนะคะ อยู่กันที่โครงการคอนโดเบลล่าคอสตาหัวหินเขาเต่านะคะ เดี๋ยววันนี้ออดี้จะพามาชมบรรยากาศนะคะ บริเวณหน้าหาดแล้วก็บริเวณในโครงการของเรานะคะ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวตามออดี้ไปเลยค่ะ ค่ะแล้วตรงที่บริเวณออดี้กำลังเดินอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นถนนที่สำหรับไว้ลากเรือค่ะ หรือว่าเป็นเจ็ตสกีนะคะ สิทธิพิเศษตรงนี้เนี่ยเฉพาะลูกบ้านของเบลล่าคอสตาหัวหินเท่านั้นนะคะ แล้วก็นอกจาก facility อื่นๆเนี่ยเรายังมีในส่วนของร้านอาหารที่เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ ชื่อว่า Eureka Beach Cafe นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ และสำหรับลูกบ้านเบลล่าคอสตาเองนะคะ เรายังมีสิทธิพิเศษมีส่วนลดให้กับ ในส่วนของค่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอีกด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของคอนโดมิเนียมนะคะ เป็นในส่วนของอาคารที่พักคอนโดมิเนียมเบลล่าคอสตาของเราค่ะ และทางด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นหน้าหาดส่วนตัวนะคะ บอกเลยว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมีความสงบแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลย เพราะว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะใกล้กับวนอุทยานปราณบุรีไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเองค่ะ และจากด้านหลังของเรานะคะ จะเป็นร้านอาหารคาเฟ่ยูเลกาค่ะ เดินเข้ามาเพียงไม่กี่ก้าวเองก็เข้ามาถึงภายในโครงการเบลล่าคอสตาหัวหินแล้วค่ะ ทางขวามือของออดี้นะคะ จะเป็นหน้าหาดส่วนตัวนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศหน้าหาดเนี่ยดีมากๆเลยล่ะค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะจะเป็น beach pool ค่ะที่ แยกระหว่างสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำของเด็กทางด้านนู้นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเรายังมี Security นะคะ ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวตามออดี้ไปชมเลยนะคะ และทางขวามือของออดี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำของน้องๆนะคะ ซ้ายมือทางด้านนี้บอกเลยว่าสระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ยใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ จะเป็นสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีโซนจากุซี่ไว้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ย feel เหมือนได้มาเขาใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังของเราเนี่ยมีภูเขา ส่วนด้านหน้าของเราเนี่ยมีทะเล บอกเลยว่า two in one มากๆเลย สำหรับทางด้านนี้นะคะจะเป็น beach lounge ค่ะ สามารถให้ลูกบ้านเนี่ยมานั่ง joy นั่ง meeting อะไรกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะแล้วพอถัดมานะคะ ตรงที่ออดี้กำลังจะเดินไปเนี่ยบริเวณนี้นะคะเรียกว่า Romantic Garden ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าถ้าช่วงบรรยากาศที่หนาวๆนะคะ ช่วงหน้าหนาวของเมืองไทยเนี่ย บริเวณนี้ห้องโซนทางนี้นะคะ จะให้ feel เหมือนกับว่าเราอยู่ที่เขาใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ และใน Romantic Garden ของเรานะคะเรายังมีโซนน่ารักน่ารักแบบนี้ ให้ลูกบ้านเนี่ยมานั่งเล่นพักผ่อน สามารถคุยกันกับเพื่อนในตอนเย็นๆได้เลยค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีๆ จากนี้นะคะเดี๋ยวออดี้นะคะจะพาไปชมห้องจริงแล้วค่ะว่ามันเป็นยังไงเนาะอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ตามไปเลยค่ะ และขนาดพื้นที่ทั้งหมดภายในโครงการนะคะ ของเรามีมากถึง สิบเอ็ด ไร่เลยทีเดียวค่ะ และนอกจาก beach pool ที่ออดี้พาชมเมื่อสักครู่นะคะ เรายังมีอีกสองสระขนาดใหญ่ค่ะ ที่ขนานตึก A แล้วก็ตึก B สามารถบริการลูกบ้านได้ทั้งหมดเลยนะคะ เดินมาได้อีกแป๊บหนึ่งเนี่ย เราก็เห็นกับน้องนกยูงนะคะ ที่นี่นะคะเราเรียกน้องว่าน้องบลูเบลล่าค่ะ น้องเนี่ยเป็นเหมือน ambassador ของที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าเราได้แรงบันดาลใจในการออกแบบแล้วก็การดีไซน์ห้องเนี่ยจากน้องบลูเบลล่าก็คือน้องนกยูงตัวนี้เองเลยค่ะ ถัดมาจาก Romantic Garden เมื่อสักครู่นะคะ ออดี้เข้ามาอยู่ในซุ้มอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่นตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของออดี้นะคะ จะเป็นพื้นที่จอดรถของโครงการทั้งหมดค่ะมีมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าพื้นที่จอดรถของเราเนี่ยเพียงพอแน่นอนสำหรับลูกบ้านทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ ออดี้จะพาไปชมห้อง top view ของเราเลยนะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้น เจ็ด ตึก A แล้วก็ตึก B นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามออดี้ไปเลยค่ะ และออดี้มาถึงที่ชั้น เจ็ด ตอนนี้นะคะ เราจะพาไปชมห้อง top view ซึ่งบอกเลยค่ะว่าห้องนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้องบูเบลล่าที่ออดี้พาชมเมื่อสักครู่เลยค่ะ โครงการเบลล่าคอสตานะคะ ทุกยูนิตนะคะ ทุกบ้านเลขที่เลยจะขึ้นต้นด้วย แปดแปดแปด แบบนี้เลยล่ะค่ะ อยากเห็นข้างในกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ จะเป็นยังไงตามออดี้ไปชมเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้อง top view เพดานสูงนะคะ ซึ่งการออกแบบและการดีไซน์เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้องบูเบลล่าคือน้องนกยูงประจำโครงการของเราเองค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันนะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับครอบครัวที่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางเลยค่ะ และบริเวณทางด้านนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นในส่วนของครัวค่ะที่มีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้านะคะฮูดดูดควัน แล้วก็ยังสามารถวางตู้เย็น วางเครื่องซักผ้าได้อีกด้วยค่ะ และถัดมานะคะก็จะมีเป็นโซนรับประทานอาหารของเรานะคะ บอกเลยค่ะบอกเลยค่ะว่าเหมาะกับครอบครัวเล็กๆ หรือว่าเป็นครอบครัวขนาดกลางเลยค่ะ ถัดมาทางด้านนี้เป็น living room นะคะ สามารถนั่งเล่นแล้วก็อาจจะมีทีวีตรงนี้นะคะ ไว้นั่งเพลินๆ ชมวิวสวยๆ ของวนอุทยานปราณบุรีเลยล่ะค่ะ ต่อไปออดี้จะพาเข้ามาชมห้องนอนชั้นล่างของเรานะคะ ห้องนี้เนี่ยขนาดก็คือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถนอนชมวิวเพลินๆของวนอุทยานก็ได้ หรือว่าจะ enjoy ดูหนังฟังเพลงกับครอบครัวก็ได้เช่นกันค่ะ และพิเศษนะคะ ห้องน้ำของห้องนอนชั้นล่างเนี่ยสามารถเข้าจากทางในห้องนอนก็ได้ หรือว่าเราจะเข้าจากทางด้านนอกที่เป็น living room ก็ได้เหมือนกันค่ะ พอเราเดินขึ้นมาถึงชั้นบนนะคะ ชั้นบนของเราเนี่ยจะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นมุมทำงานได้ด้วยนะคะ และสำหรับครอบครัวไหนที่ต้องการที่จะ work from home เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยสามารถทำห้องนี้ให้เป็นห้องทำงานได้อีกด้วยนะคะ สามารถทำงานไปแล้วก็ชมวิวเพลินๆไปได้เลยค่ะ และไฮไลท์สำคัญที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือวิวของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวออดี้จะพามาชมด้านนอกนะคะว่าบรรยากาศทางด้านนอกของห้อง top view เพดานสูงของเราเป็นยังไงค่ะ ทางด้านหน้าของออดี้นะคะ จะเป็นวิวของวนอุทยานปราณบุรีค่ะ ที่เราเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลย แล้วก็ทางด้านซ้ายนะคะ ห้องเนี้ยพิเศษก็คือเขาอยู่ top view เพดานสูงเขาอยู่ที่ชั้นเจ็ดสามารถมองเห็น sea view ได้แบบนี้เลยละค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมตากอากาศติดทะเล ที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้เนี่ย ซึ่งเบลลาคอสตาหัวหินของเราตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ อย่างห้อง top view เพดานสูงแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นเริ่มต้นเพียง หกจุดสอง ล้านบาทเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นห้องที่ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะคะ sales gallery ของเราค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ ท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ล่างๆ หรือว่าจะเป็น add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ มีน้องแอดมินคอยรับสายหรือว่าคอยตอบกลับได้ทันทีเลยค่ะ สำหรับวันนี้ออดี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ